มาดูแม่ป้อนข้าวลูกนะครับ <laughs> แซ่บๆก้อยเนื้อนะครับผมก้อยเนื้อสุกแล้วก็ก้อยเนื้อสดนะครับผมแซ่บๆเลยผักสดๆโอ้มะเขือกรอบ
อ๋อกรอบมาก
แซ่บบอแซ่บบอ
ค่ะอร่อย
หนูอยู่ตรงนี้หนู
สดสดจากสวน
จากสวนเลยครับ สวนคาวบอยแฟมิลี่ของเรา อร่อยไหมน้องนุห่มผ้าหนาวฝนตกนะครับวันนี้แซ่บๆเลยครับ ไม่ได้ทำเผ็ดนะครับ ดีกินพอดีกินผักก็มีมะเขือ มีกะหล่ำปีครับผมเอาออกจากคำอยู่ ตุย
เนาะ
อร่อยดีอดีดอยครับ เนื้อสดๆ เนื้อยังอุ่นๆอยู่เลยครับวันนี้เขาทำใหม่ๆเอาสดสักคำเนี่ย
<laughs> พ่อคงอร่อยแน่เลย
อร่อยครับนุ่มเนื้อสดๆนุ่มมะเขือก็จากสวนเรานะครับปลอดสารพิษกรอบด้วยลองปอกให้สักอันนี้นี่ครับอ่อนมากครับดูครับเพื่อนจากสวนเรานะครับปลูกไว้กี่ต้นประมาณ3 ต้น
มีต้นเดียวมะเขือ
ต้นเดียว
ตอนนั้นเป็นมะเขือยาว
เราดูแลดีใช่ไหมลูกไม่มีแมลงมาตอมมันเลยไม่แมงดอกจอก
พี่ยังไม่กินข้าวเลยนะ
นี่พี่ๆมากินข้าวลูก
โอเคอืมแต่ข้าวร้อน
เอาไง
เอาน้ำให้แม่กินหน่อยน้ำหนูเหรอ
ใช่
ร้อนปากปะลูกข้าวมันร้อนนี่แหละข้าวอุ่นๆกินกับก้อยแซ่บๆนี่เลย เป็นไงครับ บอกท่านผู้ชมหน่อย
อร่อย
อร่อยแซ่บหลาย สูตรเด็ดนะครับ
เอาไม่เอาผักอันสะระแหน่มาใส่ปะ
มันไม่มี
ในต้นเดียว
โอ้ ลืมในสวนใส่อันนี้ไปละ ผักชีลาวไป ผักชีเนาะ ต้นหอมผักชีไป ลืมว่ามีสะระแหน่นะครับผม เดี๋ยวงวดหน้าก่อน เนื้อยังเหลือเป็นกิโลนะ เนื้อแห้งเดี๋ยวแม่จะมาทำเนื้อแห้งให้ เพราะแกอยู่บ้านแล้ว แซ่บเลย แซ่บเลย จุ่มเข้าไปอีกหนึ่งคำ เป็นไง
กรอบมาก
น้ำดื่มบีวอเตอร์ นี่คั่วสุกนะครับ นี่คั่วสุกก็แซ่บ อันสดๆก็แซ่บนะครับ คนละรสชาติ โอ้โห กะหล่ำกรอบๆเลย หน้านี้กินผักเยอะๆนะครับ ผักราคาถูก ปลูกเองบ้าง ซื้อมาบ้างนะครับผม
หมดแล้ว ขอให้พี่ๆ อันนั้น
ก็สด ถ้ามันไม่หมดก็คั่วสุกไว้นะครับ โอ้ ตุยเลย เอาอีกสักหน่อย
พอแล้ว
กินครับ เดี๋ยวไว้พี่ๆกับลูกชายคนโตดูทีวีอยู่ เดี๋ยวลงมากินนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคาวบอยวังคำแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ